เงินหรอบ่
ได้ละจ้า
ดีใจบ่ได้เงิน
ดีใจจ้า
ดีใจแห้งบ่
ดีใจแห้งอยู่จ้า
แห้งซ้ำใด
แห้งทำมาเห็น นี่ล่ะ นี่
ไอ้ดีใจด้วย ขอบคุณค่ะ เรากินข้าวให้อร่อยนะคะ
สสครับ
รอบสองค่ะได้รอบสองค่ะได้แน่นอนค่ะ
ตอนนี้เขาอยู่ไสครับนี่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ทกสอำเภอสิรินธรค่ะซึ่งการกสิออกไปบริการบริการน้ำบริการเขาให้กับพ่อแม่พี่น้องเขตเจ็ดของเฮาทุกอำเภอค่ะอำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะได้เขาแล้วบ่พ่อ เอาได้เงินแล้วบ่ ย่างเอาได้เขาไปก่อนเอาแม่จ้าน้ำจ้าคนสวยจ้าขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อซอยซอยเลือกเอาน้ำก่อนค่ะ โอ้ยยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะแต่สำหรับผู้ที่บ่มีบัตรค่ะบ่มีบัตรสวัสดิการบ่มีบัตรผู้พิการจะได้รับรอบสองนะคะได้รับแน่นอนค่ะได้ซาและได้ซั่วแน่นอนค่ะน้ำค่ะโอเค มือนี่ค่ะพัดขอพัดมาแล้วเอาน้ำมามาแจก ได้ข้าวแล้วอย่าลืมน้ำนะคะ น้ำเลยค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ได้เขาแล้วได้เขาแล้วได้ย่างย่างได้เงินแล้วบ่ โอ้ยได้เงินแล้วบ่โอ้ยได้ครบหมดทุกอย่างแล้ว นะ